เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้เพิ่งเกิดมาแล้วก็ได้ยินเสียงปืนหนักเนี่ย เหมือนกับว่าจะมีคนยิงอยู่แถวนี้โอ้ย เห็นแล้วโอ้ย โอ้โหแล้วดูดิ มีเพกาซัสสามตัว ไอ้พวกนี้มันเรดว่ะ แล้วก็มา แล้วก็ร่วงหนึ่งเอาดิ อีกสองคน ใช่ปะน่าจะมีสามว่าเพกาซัสสามหุ้ย ชิบหายละ บ้องมาโอ้ยโอ้โหเรียบร้อยเพกาซัสลงหลัง จบเลยว่าผมได้แค่ตัวเดียว เฮ้ยเอาและนี่ไง และผมเกิดใกล้ครับดูดิ และบอกเลยว่าวันนี้ฟ้าเต็มใจ ขณะที่ผมตายนี่คือยังให้ผมมาใกล้ๆเนี่ยอย่างนี้ได้แน่นะเดี๋ยวรอบนี้เราก็ตั้งเตียงเลย มาดิเดี๋ยวไปแก้มือเมื่อกี้มันสามตัวเลยก็ชุดจราจนเลย ว่าเป็นปืนคราฟด้วยนะโคตรแรง มาละ เดี๋ยวมาเจอกันสักหน่อยมา อันนี้พวกมันก็สามคนนะ แล้วก็อยู่บนเพกาซัสด้วยครับ แล้วก็เล่นบ้องด้วยเนี่ยไม่รู้ว่าจริงได้เปล่า แต่ก็ต้องเจอเราหน่อยละ ของที่เรทมาขอหน่อยละกัน วะ เดี๋ยวบินไปใกล้ๆเลยนะ แล้วก็เราก็ค่อยรูดทีละตัวครับ เพราะว่าสามตัวเนี่ยถ้าเป็นปืนหนักนี่คือแป๊บเดียวก็ตายละ แต่ว่าเรามีแค่ฟาร์มาสไง มันก็ยากหน่อยนะ มา ยิงตัวนี้ก่อนเลย แล้วก็ร่วงหนึ่งโอ้ย ตัวนี้ขยับก่อนวะ ร่วงสองครับมาดิ คนเดียวแล้วสินะ โอ้ยโอ้โห อันนี้คือผมยิงร่วงสามแต่ว่ามีคนชุบมาวะ มาดิ มาแล้วว่ะ แล้วก็ตาย มีอีกปะ เดี๋ยวซ้ำก่อนเลยเพราะว่าจะเอาปืนมันมาใช้เนี่ยโอ้โหไม่ทันมาแล้ว โอ้ยโอ้โหคนนี้สาหัสมากอ่ะ แล้วก็ตายอีกหนึ่งคนเดียว บอกเลยว่ามาสามนี่คือ และนี่ไงมาสามนี่คือตายสองหวั่นไหวชัวร์ เป็นไงล่ะเมื่อกี้มันถือบ้องเลยนะเป็นไงล่ะ ถ้ามันยิงโดนเราก็ตายนะแต่ก็ไม่โดนก็โทษที เราได้มาละ เอาดิ นี่ไงวันนี้ฟ้าเต็มใจเป็นไงล่ะ เราตายแล้วก็ยังเกิดใกล้นะ และของก็โคตรเยอะ เดี๋ยวมาใส่ชุดเกราะก่อนนะ เพราะว่ามันก็เกิดมาได้เนี่ย โอเคแค่นี้เราก็ไม่ตายละ โอ้ย มันไปเก็บของแล้ววะ โอ้โหเอาบ้องว่ะ ดีนะ โดนนี่มีตุย เดี๋ยวมาดูของ ไอ้พวกนี้ของจริงว่ะ และดูดิของก็โคตรเยอะอะ อะไรก็ เอ เค ครับ แล้วระเบิดก็เยอะนะดูดิ แต่ละตัวนี่คือระเบิดอย่างเยอะอะ นี่ดูดิ แต่ละคนที่ใช้กรอบโคตรดีอ่ะ แล้วผมยิงกับฟาร์มาเนี่ย แต่ก็ตายนะ คนนี้ก็ของแน่น มารวย แค่นั้นแหละ เกิดมาก็ได้ยินเสียงปืน แล้วก็เจอคนเรฟอ่ะ ของเยอะจริง ไม่รู้ว่าจะเอามาทำอะไรเนี่ย เก็บมา โอ้โห อันนี้สองเซตเลยในตัวมันเนี่ย มา เดี๋ยวผมว่าเราไปหาทำแคมป์อะไรก็เก็บของดีกว่านะ ตอนนี้ได้ของมาเยอะมากเนี่ย ไม่รู้ว่าจะเอามาทำอะไร แล้วก็ไปหายิงเล่นดีกว่า เดี๋ยวไปทำแคมป์อะไรก็เก็บของนะ มา เราได้ เอ็ม เจ็ด มาละ เดี๋ยวไปยิงคนแถวหน้า airport นะ เมื่อกี้เนี่ยอย่างเยอะเลยอะ โอ้ย เอาผมว่า เมื่อกี้ที่ผมปล่อยนะ แต่ว่ายังยิงมา โอ้ย แล้วก็มีเสียงปืนหนักนะ อย่างนี้เราก็ต้องไปเล่นสักหน่อย ไหนนี้ใช่ปะ มาแล้วจ้า มีการ์ดม่วงไหม ไม่มีว่ะ อย่างนี้นี่อดเข้าเลย เฮ้ย เปิดปะ มาว่ะ แล้วก็ตาย เป็นไงล่ะ แล้วใช้ปืนคราฟด้วยนะ บอกเลยว่าโคตรแรง แล้วก็ตายจ้า นี่ เอ็ม โฟร์ แล้วก็ มีชุดจราจรวะ ได้มาวะ เอาว่าตอนนี้เราได้ชุดเต็มมา ได้เวลาลุย เอามาใส่เลยนะ เมื่อกี้ที่ผมกำลังจะพูดเลยครับว่าท่าเรือเงียบแหละ แต่ว่าโดนเปิดก่อนนะ แสดงว่ายังพอมีคน แล้วก็ เอ็ม โฟร์ เก็บมา มาว่า เครื่องร่อนมา และก็ตาย เดี๋ยวผมว่าเราไปเล่นในท่าเรือดีกว่า ตอนนี้เหมือนกับว่าจะมีคนมาล่าผมนะ เห็นมีพิมพ์กันเนี่ย โอ้โหย แล้วงานเข้าแล้วไง หุ่นยนต์มา แต่ว่าน้ำมันผมนี่คือหมดพอดีว่ะ บินไม่ได้ละ แล้วดูดิ มาหยุดทำไมหน้าผมเนี่ย เราก็จะบินไปไม่ได้นะ เดินไปก็ตาย แต่ก็เราน่าจะเนียนแล้วดูดิ แถวนี้เพกาซัสอะไรก็มีคนบินเนี่ย หลายคนอยู่นะ เฮ้ย เอาเลยว่า เฮ้ย มันออกมา ออกมาอย่างนี้ ออกมาอย่างนี้ก็ตาย อะไรก็จะมีคนเก็บของนะ เฮ้ย หุ่นยนต์ขยับว่ะ ไป แล้วก็ไปดีกว่า มาย่องให้เรานะ เดี๋ยวไปอยู่ในท่าเรือครับ แล้วก็รอคนเข้ามา เฮ้ย เอาไงดีพ่อหนุ่ม เมื่อกี้ได้ยิงผมนะ พอยิงไปโดนนี่มาย่องอะ
Wait for me.
แล้วก็ตึงไป โอ้ย มาว่า อันนี้ไฟลุกละ มาดิ มาดิ บอกเลยว่าอย่างนี้ระเบิดนะ เฮ้ย มันออกมาแล้วว่ะ มันรู้ว่าจะระเบิดครับ แล้วก็ออก มา
Want to go scavenging together?
มา เดี๋ยวไปเล่นตัวนี้นะ เดี๋ยวลากคนนี้มา เห็นมาขอปืนเนี่ย มานี่จ้า
Follow me.
เดี๋ยวไปยิงให้ โอ้โห เจ็บมากนะ อันนี้ผมยิงกับ เอ็ม โฟร์ ทั่วไปเองนะ ถ้าเป็นปืนคราฟก็น่าจะตายละ แต่ก็ตายไป ตอนนี้มีของให้แล้วนะ อันนี้เหมือนกับว่าจะมีผู้เล่นใหม่ครับ แล้วก็มาขอปืนที่ผมเนี่ย แล้วก็ให้ไป เดี๋ยวเราก็ไปละ
Follow me.
นี่มีของอยู่ มา ผมว่าเราก็ไปดีกว่านะ อันนี้ผมอยู่ท่าเรือเนี่ย แล้วก็เห็นมีคนบอกว่าจะมาล่าเนี่ย แล้วก็ไม่มาสักทีหนึ่ง แล้วก็ไปดีกว่านะ แค่นี้พอ วันนี้เราก็ได้ยิงมาบ้างละ เดี๋ยวไปเอาของให้คนนี้ดีกว่านะ เห็นทักมาแล้วก็ขอปืนเนี่ย คนเขาลงมายิงนะ แล้วก็มาขอปืน แต่ก็ไม่มีอะไรใช่ปะ เราก็จะได้ไป วะ
Follow me.
ไปครับ ของก็มีแค่นี้แหละ มีในตัวเนี่ย แต่ก็เยอะอยู่นะ ดูดิ มีพวกไซโคอะไรงี้ มา วันนี้เราก็มาสั้นๆพอครับ ผมจะเล่นนานๆก็ อ่า เขาไม่ค่อยไหวอะ ไปละ นี่ ช่วงนี้คอมผมนี่คือเหมือนจะมีปัญหาครับ เล่นแป๊บเดียวก็ดับละ ไปครับไปเจอกันใหม่ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ไปละ